ตั้งโจทย์ผิดคำตอบย่อมผิดเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราตั้งโจทย์ทำเว็บผิดผลที่ตามมาเราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะสำหรับข้อแรก website เราจะไม่มีผู้เข้ามาใช้งานนะคะสำหรับข้อ2 website ของเราจะไม่บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะสำหรับข้อ 3 เสียเวลาแล้วก็เสียทั้งเงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่เราได้มาแบบนี้ เกิดจากที่เราตั้งโจทย์ในการทำ website ยังไงนะคะสำหรับข้อแรกไม่เข้าใจกลุ่มเป้าหมายนะคะเราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะทำ website ออกมา เราทำออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะคะโดยเฉพาะลูกค้าที่เฉพาะเจาะจงสำหรับข้อ2กำหนดเป้าหมายไม่ชัดเจนนะคะ เช่นทำขึ้นมาเพื่อต้องการเพิ่มยอดขาย หรือว่าแค่ต้องการสร้างความรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์ของเรานะคะสำหรับข้อ 3 ฟังก์ชันที่ใช้งานภายใน website ของเรานะคะไม่ตอบโจทย์กับผู้ที่เข้ามาใช้งานนะคะสำหรับข้อ 4 ออกแบบเว็บมาไม่สวยงามนะคะแล้วก็มันจะไม่สามารถดึงดูดกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะให้เกิดความสนใจที่จะมาใช้บริการภายใน website ของเรานะคะสำหรับข้อ 5 เนื้อหาภายใน website นะคะไม่น่าสนใจ ก็เลยทำให้ผู้ที่เข้ามาใช้งานภายในเว็บนะคะไม่ตรงตามความต้องการที่เขาต้องการอยากได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ถ้ากำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อมาปรึกษาพูดคุยกับปิ้วที่หลังบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าปิ้วมีบริการในการรับทำ website รับเขียนโปรแกรม แล้วก็รับทำแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้นะคะ ก็รอเฉพาะเจ้าของเว็บตัวจริงนะคะ ที่จะมาเขาเรียกว่าทำงานร่วมกันให้มี website เป็นไปตามความต้องการนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้สร้างเงินได้จากการที่คุณมีเว็บโดยที่พี่เป็นคนสร้างให้นะคะ